มาค่ะ สิ่งที่พี่บอกคุณบ่อยครั้ง นั่นหมายความว่าอะไรคะ คือคุณอยากสวย อยากหุ่นดี อยากมีผิวสวย อยากสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยากบอกคุณว่าก่อนที่คุณจะเอาอาหารเสริมทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน น้ำนมผึ้งเอ่ออะไรคะที่มันเป็นอาหารเสริมเยอะแยะมากมายนะคะบนโลกใบนี้แคลเซียมอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะต้องล้างตับไตลำไส้หลอดเลือดคุณก่อนให้สะอาด เพื่อเวลาที่คุณเอากินเข้าไปนะคะมันจะได้ออกฤทธิ์ออกเดชได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะคะอ่ะส่งกันมานะคะเออโอเค วันนี้เราก็เลยแนะนำนะคะเป็นเมทอกเมทอกมันเป็นตัวที่ไปล้างตับไตลำไส้หลอดเลือดคุณให้สะอาด เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณสะอาดแล้ว คุณกินอะไรเข้าไปแล้วแต่มันจะเห็นผลทันตานะคะเออแต่วันนี้ใครที่นะคะถ่ายไม่ออก หรือมีปัญหาก็เรียกคะ เขาเรียกคะเท้าเหม็นหรืออะไรเงี้ยคุณควรกิน เพราะ ในร่างกายคุณมันเหมือนมีสิ่ง เขาเรียกคะโสโครก <laughs> หรือว่าของเสียเยอะมากเกินไปแล้วมันถึงเนี่ยตดออกมาก็โอ้โหเหม็นมากนะคะเออประมาณนั้นนะคะ เหมือนว่าใครทำส้วมแตกนะคะ คุณควรกินมันจะดีกับร่างกายคุณนะคะดีท็อกทุกตัวดีหมดแต่ สิ่งที่พี่มาบอกคุณคือตัวนี้มันกินง่ายนะคะ ซึ่งพี่ลองมาเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้กินง่ายมาก คุณเอาน้ำมาหนึ่งแก้วไม่ต้องเต็มนะคะ เทไปหนึ่งแพ็คคู่ของตัวนี้นะคะ คือหนึ่งซอง เขาเรียกว่าหนึ่งแพ็คคู่มันคือเป็นเป็นคู่อย่างนี้อย่าไปฉีกครึ่งซองนะคะ มีลูกค้าหลายคนทำแบบนี้นะคะ ผิดต้องเอาเป็นแพ็คคู่เรียกว่าหนึ่งเซตนะคะ หรือหนึ่งซองของเขาตัดแล้วก็เทแล้วก็คนไปพร้อมกับเท คน อยากจะทำให้กินดูนะคะ คนคนคนไปแล้วก็ยกกระดกเลยนะคะ จะเปรี้ยวๆหวานๆแต่ถ้าเกิดอยากให้กินอร่อยกว่านั้น แนะนำเลยค่ะ คุณไปเอาขนมตาหมีในเซเว่นมาหนึ่งกระป๋องเล็กๆนะคะกระป๋องสีเหลือง สีชมพูสี มันมีสีอะไรบ้าง สีฟ้านะคะ คุณเอาเลือกเลยตามใจชอบแต่พี่ชอบสีเหลืองรสดั้งเดิมอร่อยนะ เทไปเลยหนึ่งกระป๋อง แล้วเอานี่มาแพ็คคู่คนให้เข้ากันยกกระดกเลย เปรี้ยวหวานมัน อร่อยมาก อร่อยมาก กินก่อนนอนหรือกินตอนเช้าตื่นมากินเลยนะคะ มันจะล้างลำไส้คุณแบบโอ้โห ออกมาเป็นเหมือนสำลีนุ่มๆนะคะ อุจจาระคุณทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่เป็นริดสีดวงทวารคุณรีบกินเลยนะคะ มีลูกค้าหลายคนที่เป็นริดสีดวงกลับมากินตัวนี้แล้วจะบอกว่าเฮ้ยดีมากถึงมากที่สุดนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ลองนะคะ เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ของบริษัทไว้ให้ใต้ลิงก์นี้ คุณสามารถคลิกเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกฟรีค่าสมัคร คุณสามารถซื้อได้ราคาสมาชิกเลยส่งถึงบ้านคุณ คุณจะได้มั่นใจว่าอาจารย์ของแท้แน่นอน อาจารย์ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้โกหกคุณอ้า เออเอาให้มันมั่นใจนะคะ บางคนคิดว่าเฮ้ยใครอะไม่เห็นรู้จักไม่เคยเฮ้ยเขาจะส่งของให้เราจริงไหมแต่ตอนนี้นะคะ เป็นแบบยุค ห้าจี แล้วนั่นหมายความว่าทุกสิ่ง everything จริงเบลในโลกใบนี้จะต้องสั่งผ่านแอปหมดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นลิงก์ที่พี่ส่งไปให้คุณคุณสามารถกรอกเป็นสมาชิกหลังจากนี้คุณจะสั่งซื้ออะไรก็ได้นะคะ ในเว็บของเขานะคะฟรีค่าสมัครไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซื้อราคาสมาชิกได้เลยนะคะ โอเคเนาะไปนะจ๊ะ